พระเจ้าได้วาดภาพให้คุณในพระคำของพระองค์เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจมอยู่ในโคลนและเปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนทุกครั้งที่คุณท้อแท้ไม่รู้ว่าจะไปต่อไปอย่างไรให้คุณหันกลับไปดูภาพวาดนั้นที่พระเจ้าจะบอกกับคุณ เมื่อมีคนงานบางคนในการก่อสร้าง บางครั้งผู้รับเหมาจะบอกให้เขาขุดคูน้ำ เขามองไม่เห็นว่าร่องหรือหลุมลึกนี้เกี่ยวอะไรกับสิ่งใด แต่เขาต้องเชื่อใจในสิ่งที่ผู้รับเหมาบอกให้เขาทำ พี่น้องลองดูภาพร่องคูที่แตกต่าง มันเป็นร่องเหมือนกัน ร่องหนึ่งสำหรับเอาไว้แค่ปลูกผัก แต่อีกร่องหนึ่งก็คืออาคารที่ถูกสร้างขึ้นมา พวกเขาขุดหลุมเพราะเขารู้ว่าผู้รับเหมามองเห็นสิ่งที่เขาไม่รู้ทั้งหมด ในทำนองเดียวกัน พระเจ้าอยู่ในธุรกิจสร้างชีวิตของเรา และชีวิตของเราพระองค์เป็นผู้รับเหมา บางครั้งพระเจ้าจะสั่งให้คุณทำบางอย่างและพระองค์จะไม่อธิบายอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณอาจกำลังอยู่ในระหว่างบางสิ่งที่พระองค์ทรงบอกให้คุณทำ และคุณไม่เข้าใจและดูเหมือนว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยคุณรู้สึกเหมือนกำลังขุดคูน้ำคุณกำลังพูดว่านี่เป็นสิ่งที่คุณต้องทำจริงๆหรือคุณอยากจะไปซักถามต่อรองบางครั้งงานบางอย่างของคุณที่ทำอยู่เวลานี้อาจเป็นแค่การขุดคูน้ำในความคิดของคุณแต่มันไม่ใช่คูน้ำอย่างที่คุณคิด บางทีการแต่งงานของคุณอาจเป็นเหมือนการขุดคูน้ำแต่เมื่อคุณแสวงหาพระเจ้าและพระประสงค์ของพระองค์พระองค์กำลังตรัสว่าอย่าเลิกลาแม้คุณไม่เข้าใจอย่าหย่าร้างเมื่อคุณไม่เข้าใจแค่อยู่ในที่ที่ของคุณอยู่เรากำลังสร้างบางสิ่งที่นี่เรากำลังสร้างบ้านบางสิ่งในชีวิตของคุณและครอบครัวแค่ขุดคูน้ำต่อไป